พี่เจี๊ยบคือดูแลฟาร์มนี้มากี่ปีแล้วอะคะ
พ่อทำให้ตอนแรกพี่ไม่มีบ้านพี่ก็อยู่กับพ่อแม่ใช่ปะพี่ก็เลี้ยงเต่าในบ้านพ่อแม่
อื
แล้วทีเนี้ยเขา
ม
renovate บ้าน
เออ
ก็ไปอยู่ที่อื่นก็ย้ายเต่าตามไปทุกที่จนกระทั่งพอพี่ย้ายบ้านมาสร้างเองแล้วทีนี้เขาจะให้พี่เอาเต่าไปไว้ที่บ้านพี่
อ๋อ แล้วทำไมพี่ไม่เอาน้องไปไว้ที่นั่นอะ
มันไม่มีที่ไหม
พี่เยอะมากเลยอะบ้านนั้นอะ
พี่ก็เลยยืมน้องสาวแล้วเต่ามันก็ได้ที่เยอะไงถ้ามันไปอยู่บ้านพี่มันก็ได้ที่น้อย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคุณ
อันนี้น่าจะเป็นอาซาอิปะ เพื่อนให้ต้นมาแล้วมันโตขึ้นอ่ะแต่มันยังไม่ออกดอกที่เหมือนอาซาอิโบอ่ะที่เขากินกันอ่ะ
คือ ใช่ เราจะทำได้ไหมคะเราจะทำเมนูได้ไหม
ต้องรอมันเกิดก่อน น่าจะได้นะแต่ว่าพี่ว่ามันยังไม่รู้เลยมันหน้าตาเป็นไง
จะได้นะ มันยังไม่มี
เธอเขามีเบาบับด้วย
ใช่เหรอ
มันมีเบาบับเหรอ
ใช่ คือมันจะอยู่ที่อะไรนะ
มาดากัสการ์
มาอยู่ที่แอฟริกานะคือต้นใหญ่มากอย่างเงี้ย
บ้าน
บ้าอันนี้ไม่น่าเบาบาปหรอก
พี่ไม่ได้บ้าเขาบอกว่ามันมีผลมันก็มาคล้ายๆแบบ
ใครบอก แล้วพี่ยุ้ยรู้ได้ไงว่าไอ้นี่คือเบาบาปอ่ะ
ขนมปังแล้วก็มันเป็นแป้งขนมปังอะไรอะเขากินแล้วมันเปรี้ยวเปรี้ยวเออนี่
อันนี้เหรอ
อันนี้ฟักทองไหมคะ
ถูกค่ะ
นี่ฟักทอง
คือเขามีลูกแล้วใช่
อุ้ยอันนี้ก็คือเอามาโรยๆเหรอคะ
แล้วไหนพ่อแม่มีลูก ใช่
ก็เล่นตลกอีกแล้วอ่ะหมออันนี้
โหระพา
โหระพานะเพื่อนๆ
นู่นอะไรยวงยวง
อันนี้สาระแหน่ค่ะ
ใช่
ด่าพี่เหรอ
เอ้ยสาระแหน่ถูกแล้วถ้าสาระแหน่คืออีกอย่างหนึ่ง
ไม่แล้วอันนั้นยวงยวงอะไรพี่ยุ้ยอันที่เป็นอันนั้นช่อช่อกระเจี๊ยบเหรอกระเจี๊ยบแก่
ใช่ค่ะ
แล้วเนี้ยกระเจี๊ยบเด็ก
อุ้ยมีแพ้ด้วยเหรอ
แพ้นี่คือลูกพี่ยุ้ย
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะตัวนี้ชื่ออะไรครับ
คือปลาวา
ลูกวาน
ปลาวาน บอลไม่กินต่อเลยจ้ะ
โอริโอ
ให้นางวัวกิน
อะไรวัววัว
วัว
น้องวัว
เป็นแพะแต่ชื่อวัว
แม่วัว
วัวแม่วัวค่ะกินหน่อยได้ไหมคะเขาเหมือนวัวจริงๆอ่ะ
แม่วัว เหมือนปะ
เหมือนมากเลย
เต็มเลย
เขาเดินออกไปโอเคไม่แกล้งละ
ลูกเขาชื่อโอริโอ
ตัวนี้คือโอริโอเฮ้ยน่ารักมากเลย
นี่คือลูกเขา
มีไก่ค่ะ
พี่แฟงน่ารักเนาะไม่ทำอะไรสัตว์
มีชื่อฟาร์มไหมคะฟาร์มเนี้ย
ลาลนาฟาร์มคิดง่ายไหม
อันนี้ต้นอะไร
มีถั่วพูด้วยค่ะหรอ
หวานมากตอนที่เกิดอะช่วงที่เกิดอะก็จะได้กินยำถั่วพูบ่อยมากที่บ้านพ่อแม่
เฮ้ยเก๋
ได้เลยนั้นน่ะ
เฮ้ยไม่มีสารพิษเอาไว้
นี่รู้ไหมลูกอะไรพี่วิเขาควิส
นี่ลูกอะไรคะ
อันนี้คือฟักทองค่ะ
ไม่ใช่3 ครั้งก็ได้ให้โอกาส3
นี่
ไม่มันคุ้นมากเลยอ่ะเมลอน
โชเต้า
เย
เมลอน้นี่เมลอนเมลอนเลยเอาไป